ปุ๋ยหมักในถุงปลูกอายุ สามสิบ วัน จะยังนำไปใช้ไม่ได้นะคะ เพราะกระบวนการย่อยสลายยังไม่สมบูรณ์ค่ะ ปกติแม่ผึ้งจะเทออกมาคลุก และตักใส่กระสอบนำไปวางในที่ร่ม ทิ้งไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือปุ๋ยแห้งดีแล้วจึงนำมาใช้ได้ค่ะ แม่ผึ้งก็เลยมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราต้องใช้ปุ๋ยหมักไปผสมดินปลูกผักอยู่แล้ว ทำไมเราไม่หมักดินไปพร้อมกับปุ๋ยเลยล่ะ วันนี้ก็เลยจะลองนำปุ๋ยหมักเปียกๆแบบนี้ไปผสมกับดินปลูกดูค่ะ โดยจะใช้สูตรดินปลูกที่ทำอยู่เป็นประจำคือ ดินถุงสี่ส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน และปุ๋ยหมักอีกสองส่วนค่ะ จากนั้นก็เก็บใส่กระสอบและวางไว้ในที่ร่ม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราลองมาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ วิธีนี้แม่ผึ้งก็คิดเอาเองว่าน้องจุลินทรีย์ที่ยังอยู่ในปุ๋ยหมักสดๆ จะช่วยปรับโครงสร้างดิน ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากพอก่อนนำไปปลูกผักค่ะ เอาไว้จะมาอัปเดตนะ ฝากติดตามด้วยค่ะ